สวัสดีครับ วันนี้ เก็บเห็ด <laughs> again.
อืม
<laughs> เอ่อเอ่อวันนี้เอ่อ คิดมีเห็ดเหลือง
อืม
ไม่มีเห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
ฮะ
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
อืม
โอเคไป
ตอนนี้ ประมาณ ห้าโมงเย็นจ้ะ แดดจ้าเนาะอืมบลูเบอร์รี่กำลังออกเด้อ กำลังสุกจ้ะนะ นี่บลูเบอร์รี่เนาะ เยอะอยู่จ้ะตรงนี้ อืมอยู่อีกแล้วนี่จ้ะเห็ด น้อยน้อยพี่น้องเอ๋ย มันยังไม่ใหญ่จ้ะใหญ่ไม่ได้เนาะน่ะ เยอะเยอะแต่ว่า ทั้งแห้งทั้งน้อยจ้ะนี่นะ ดอกมัน นะ อืมน้อยโพดเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ นี่ นี่ ดอก นี่ เลือกเอาเนาะ อุ้ยนี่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  ใส่เลย อืมดอกเห็ด <laughs> ฝนก็ แห้งแห้งจะไม่ตกเลย ตั้งแต่ นานแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยได้เป็นแบบนี้จ้ะนี่นะเห็ด นะ โอ้ย แห้งโพด ตรงนี้ก็ดอกน้อยจ้ะนี่นะ ดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย <laughs> ได้แต่แบบนี้จ้ะ น้อยน้อย เอาเลยอ้วนเก็บที่ นี่อีกจ้ะ โอ้ย
โอเค
ดอกเห็ด โอ้ย เอาเถอะพ่อใหญ่เอ้ย
อ่าน้อยอ่ะ
อืม
อ่าไม่ได้
อืม อ่ะ
ไม่เก็บ
ไหน เดินมาเจออีกนิดหนึ่งจ้ะนี่นะ โอ้ยยุงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบื่อแต่แท้เด้อ เป็นจุ่มเป็นจุ่มจ้ะ นี่นะแต่ว่าดอกมันยังน้อยเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ อืมนะ ดอกงามนี่จะอันไหนน้อยก็ไปก่อนเนาะนี่นะ ดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั่วทำได้ฝนเนาะ นั่นน่ะ น้อยน้อย ทำเป็นจุ่มเก่าไปเถอะเนาะจ้ะเนี่ย โอ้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 ย ยุงเด้ออ่ะอ้วนจะเก็บทั้งนั้นอ่ะ
ได้ไหม
อืม
ได้
โอ้นี่ก็เป็นจุ่มที่กันจ้ะเนาะ
นี่en stor klump.
อืม โอ้ยโอ้ตายแล้วเอานี่เก็บไป นี่นะ ไม่ดูนี่
Oj.
นี่นะ จุ่มนึงจ้ะ เสียดายเนาะ มันอันนี้มัน ฝนไม่ตกใส่มัน นี่ก็เป็นจุ่มคือกันจ้ะ นี่จวบเอาเลยเด้อน่ะ หมุนอุ้ยปุ้ยแล้ว น้องเอ๋ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาได้แค่นี้อันนี้ปิดไปก่อน แต่มันก็ใหญ่อยู่ดอกจ้ะนู้นข้างนู้นอีกข้างบนที่ ก็มีนี่นะ เป็นจุ่มเป็นจุ่ม นั่น นี่ นะ แล้วนี่จ้ะ แม่ยุงทำไมพี่น้องเอ้ยอยากเห็นอยากให้เห็น เกาะปนกประมาณยี่สิบจากก็แขน โอ้โอ้ย ยุงเยอะเยอะ นะ นี่ โอ้ยตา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 ยปนกตายเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ มา ตรงนี้จักนิดจ้ะนี่ มันจะอยู่ใต้ นะ แต่ว่า ใส่ขนาดนี้นะมันแซ่บ มันแบบ ทำ power พี วี แล้วปนกไปชอบแบบ โอ้ย โอ้ยขออภัยด้วยจ้ะนี่ เนาะงามอยู่ อันนี้น้อยพูด นี่ไปก่อน นี่ นี่ นี่จะดอกหน่อยๆ ทำไปอีกเลยนะ กลัวลูกมันจะเหยียบที่เหลือไว้นะ นี่ นั่น ดอกนี่จ้ะ นี่ได้แล้วหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะ ทั้งยุงทั้งเหลือบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดูจักบางคนอาจจะไม่รู้จักเหลือบเนาะไอ้ที่มันตัวใหญ่ๆคือแมงวันน่ะจ้ะ ตาเหลือกอะ เอาไว้ก่อนอันไหนเก็บไม่ได้เนาะ เยอะจ้ะแต่ว่า น้อยนี่เก็บไป ถ้าฝนตกใส่มันก็ใหญ่จ้ะ นี่ก็หน่อยเก็บไว้เนาะ นี่วันเก็บทั้ง นี่จ้ะบรรยากาศห้าโมงเย็นเนาะ ตะวันยังไม่ตก ได้ไหม โอ้ยยุงกัดยุงตอม จ้ะเดินมาเจออีกที่เนาะจ้ะเนาะอันนี้เนาะ ดอกเห็ด ยังไม่ค่อยใหญ่คือเก่าจ้ะ นี่ อันไหน เห็ดแต่เห็ด นี่นะ เนาะหน่อยโพดนี่นะจะมีอีก มีอีก กำลังขึ้น โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้านกต้องหามุมก่อนโอ้ย นี่จ้ะ นี่ โอ้ยหัก เดี๋ยวเอาดอกนี้ เอ้ย ยุงจ้ะ อันไหนเอาได้ก็เอา เอาดอกนี้ น้อยน้อย จ้ะ สภาพป่าเนาะ ป่านี่ที่ป้านกเก็บ เห็ด ผึ่งอะจ้ะ เยอะๆปีที่แล้วนะจ๊ะ ปีนี้ยังไม่ขึ้นหรอกจ้ะเนาะ มันก็จะมีแต่เห็ดเหลืองจ้ะ ที่มันขึ้นมาแล้วแล้วมันยังไม่ค่อยใหญ่ ต้องรอฝนอีกสัก แบบตกมาเยอะๆอีกสักทีสองทีจ้ะเห็ดผึ่งต้องปะทุแน่เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ อากาศมันร้อนแล้วก็ อบอ้าวอะเห็ดมันมันชอบจ้ะอากาศแบบนี้ นี่ ภาพ เดินมาเจออีกหน่อยนึงจ้ะนี่ นี่ นี่ดูตรงนี้เชิงใหญ่จ้ะ
Ah.
เก็บ ดอกนะ โอ้ยนั่นว่าแล้ว โอ้ย ยุงก็กัดหัว น้องเอ้ย เอ๊ะ ตกใจหมด มันก็ชอบกินจริงๆเด้อทากนี่ <laughs> นี่นะจ๊ะ ดอกเห็ด อะไร โอ้ย ยุง ดอกหน่อยเอาไว้ก่อน
Wow. Huh?
หัวซัด
Huh?
เออ อาจจะเป็นกวางไหม อืม มันสงสัย เอาไว้ก่อน เอออีกจ้ะ เลยเห็นนกตัวน้อยน้อย โอ้ย นี่จ้ะ เจอหมูนี่อย่างมากนะนะนะ โอ้เต็มเลย นี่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  ดอกเห็ดจ้ะ นี่ถ่ายดู นี่เต็มเลย นี่ นี่จ้ะ เต็มเลยเนาะ แต่ว่าดอกยังน้อยคือคือเก่าจ้ะแต่ว่าก็ใหญ่กว่าตรงอื่นเนี่ย เดี๋ยวเราป้านกเก็บให้ดูด้วย โอ้ยยุง ทำไมพี่น้องเอ้ย มันจะหามป้านกออกจากป่าเนี่ยจ้ะ เนาะลูกวัดเก็บ ฮะ
ยุงกัด
ยุงกัด เดี๋ยวคัน
เอ้า
เดี๋ยวป้านกเก็บเอง เร็วกว่าเนาะ ว่า ยุงมันมาเยอะแล้ว แม่ ใส่ยากันยุงได้มันก็ไม่กลัวจ้ะ รอยสัตว์กิน เห็ด แหมโผดโผยุง อยากจะให้เห็นตัวเท่าแมงวันจ้ะ โผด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  โอ้ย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  พ่อแม่พี่น้องเอ้ยยุง ประมาณเป็นแสนจ้ะตรงนี้ เออเออเออ ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ เก็บไป ตบยุงไป เยอะจริงๆจ้ะยุง โอ้โห เดี๋ยวกันด้วย ถ้ายังไงก็ขออภัยจ้ะ ดอกเห็ด จ่อเอาจ่อเอาเนาะเบื่อยุง เอามือไว้ก่อนหน่อย โอ้ย โอ้ยยุง พี่น้องเอ้ยเป็นร้อย นี่ โอ้ย ไม่ได้เรื่องได้ราวจ้ะยุง นี่น้องเอ้ย มาใกล้ๆนี่ก่อน โอ้ยยุง เก็บเอาเก็บเอาด้วยจ้ะเด้อ
เก็บเร็วเร็ว
อืม
Bzz, bzz, bzz.
โอ้ย ยุงปุยหมดอ่ะ โอเค
บอกแล้ว เห็นอีกเห็นอีกเห็นอีก
ยาวมาก
โอเคโอเคโอเค โอ้ ทำอะไร โอ้โอ้โอ้เห็นโอ้เห็นสีเหลือง
นี่นะเต็มเลย
มาก
เต็มมาก
อุ้ย โอ้ โอ้
โอ้นู่นด้วย
โอ้อุ้ยโอ้
เต็มเลย มากไหม
โอ้
นี่เต็มใจนี่
อืม
โอ้เห็ดเห็ดนี่มีเห็ดเมา อ่ะเก็บก่อนเก็บนี่ก่อนนี่นี่นี่ก่อน กระโดดอีกจ่อตรงนี้กันด้วย นี่ จ่อเอาจ่อเอาเนาะ มันเป็นจุ่มจ้ะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยยุง อยากให้เห็นยุงเอ้ย เอาตรงไหนก่อน สักก่อน อืมเยอะจริงๆจ้ะเห็ด ถ้าดอกใหญ่นี่ปนุกหาบกลับบ้านได้นี่แต่นี่มันเป็นดอกน้อยเนาะ นี่นี่นี่ อุ้ยอุ้ย ยุงวะ
Set on my hands.
โอ้
<laughs> อุ้ย อุ้ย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 
โอ้ยเลย นี่ โอ้ยสนุกจะเก็บ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ เก็บเอาเก็บเอาด้วย นี่นะดอกนี้ อันไหนมันอยู่ตรงชื้นๆดอกมันจะใหญ่ คันตรงนี้ โอ้เยอะ โอ้ย นี่นะ แหมพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ใส่ ยากันยุงรอบสอง ทาแบบอย่างหนา ดูสิ มันจะมา กัดป้านกอีกไหม นี่ ดอกหน่อย มุนอุ้ยปุ้ยจ้ะ ยุมเอายุมเอา นี่ นี่ แต่แล้วป้านกต้องมุดจ้ะ มุดไตนี่ โอ้ย อืม นี่ดอกใหญ่ นี่ เชิงบานแล้ว เก็บออกเก็บออกได้พี่น้องเอ้ย จ้ะ เดินมาอีกนิดนึงเนาะ นี่ ดอกเห็ด ในป่า นี่
Men da.
ดอกนี้จ้ะ นี่นี่งามเต็มเลย นะ ดอกงามจ้ะ อันไหนหน่อยเก็บไปก่อน นี่อีกนิดนึง โอ้ย จ้ะ กำลังจะกลับบ้านกันเนาะตอนนี้ก็เวลา หกโมงเย็นจ้ะหกโมงเย็นสี่สิบนี่ ป้านกได้เฮ็ด เดี๋ยวจะถ่ายดูใหม่ แล้วจ้ะเนาะนี่ สภาพป่า ลุงอ้วนจะรีบกลับไปดูบอลจ้ะ จ้ะ กำลังจะกลับบ้านกันเนาะ เนี่ยจากผลงานป้านกวันนี้อุ้ยดูทากตัวอย่างใหญ่เอามาได้ยังไง น่ะ
อืม
เฮ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอามันออก เนี่ยจ้ะ ผลงานวันนี้เนาะ เก็บเอาเก็บเอาจ้ะเพราะเพราะว่ายุงมันเยอะแล้วก็ เอ่อป่ามันไม่ค่อย มีฝนเนาะจ้ะเนาะมันแห้งมันก็เลยได้เฮ็ดแบบนี้จ้ะ นะ เดี๋ยวป้านกจะไปทำความสะอาดออกกระบาดเนาะเพราะว่าถ้าทำในป่าไม่ได้จ้ะยุงจะหามออก นี่วันนี้ผลงานเนาะจ้ะเนาะ ไปกลับบ้านลุงอ้วน
ครับ เอ่อ หากไม่ไปบ้าง
อืมทักไม่ไปบ้าน
อืม โอเค.